สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้พบกับครูเป๋าอีกครั้งนะคะ ในคลิปที่ 2 ในวิชาภาษาไทยนะคะ ต่อจากคลิปที่ 1 นะคะ ในเรื่องคำที่มีตัวการันนะคะคำที่มีตัวการันคืออะไร คือพยัญชนะที่ไม่ต้องการออกเสียง และมีเครื่องหมายทัณฑฆาตเขียนกำกับไว้ข้างบนนะคะ ความหมายของคำไม่เปลี่ยน ทัณฑฆาตเป็นชื่อเครื่องหมายที่ใช้กำกับตัวการัน แสดงว่าไม่ออกเสียงนะคะ และคุณครูจะมีตัวอย่างให้ดูนะคะว่าแบบฝึกหัด วันนี้นะคะว่าตัวการันนะคะเติมคำที่เป็นตัวการันนะคะ นักเรียนจะสามารถทำได้ที่บ้าน โดยใช้สมุดนะคะสมุด ของนักเรียนเองนะคะ ที่คุณครูแจกให้นะคะ ก่อนอื่นอย่าลืมเตรียม อุปกรณ์การเขียนมาด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดินสอไม้บรรทัดยางลบให้เรียบร้อยนะคะ ก่อนทำงานก็จะลืมเขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะ วันศุกร์ที่ 8 มกราคม พุทธศักราช 2564 นะคะ เขียนตามครูอย่างนี้เลย และคุณครูจะถ่ายคลิปถ่าย แบบฝึกหัดให้ดูและส่งในไลน์ให้นะคะ อย่างเช่น ข้อหนึ่งพระอินทร์นะคะ พระอินทร์ตัวอะไรการันคะ พระอินทร์ก็คือทร การันนะคะ อ่านว่าพระอินทร์นะคะ สองอีกข้อหนึ่งสองภาพยนตร์ ภาพยนตร์ ตัวอะไรการันคะต่อเต่ารอเรือการัน อ่านว่าภาพยนตร์นะคะ คุณครูจะส่งในไลน์ให้นะคะ ให้นักเรียนลอกตาม แล้วก็เขียนใส่สมุดที่บ้านของนักเรียนเองนะคะแล้วค่อยส่งครูนะคะ คลิปนี้เราพบกันแค่นี้นะคะ เดี๋ยวพบกันคลิป ที่ 3 ต่อนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ